จริงๆตอนที่เรา launch ตู้ออกไปเนี่ยถ้าเรารอให้ตู้มัน perfect แล้ว launch ออกไปเนี่ยเราคงอีก3ปีคงยังไม่ได้ออกตลาด
เคยขายได้ 400 แก้วต่อวันค่ะ100
400 แก้วต่อวัน
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นจุดที่แบบเป็นสถานที่เป็น
เป็นโรงงานกะ
ออฟฟิศ
24 ชั่วโมงค่ะ จุดแข็งของเรามาก ๆ เลยค่ะ ก็คือเรื่องของ R&D เนอะ Research and Development คือความจริงแล้ว consumer เนี่ยค่ะ เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างใหม่สำหรับธุรกิจเรา แล้วก็เราไม่ได้เชี่ยวชาญขนาดนั้น แต่สิ่งที่เรามั่นใจมาก ๆ เลยคือเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีออกมาเนี่ยเพื่อให้เอามาเสิร์ฟ คนที่แบบมีpain point ต่าง ๆ ได้ เวลาเราอยากอัปเดต เมนูใหม่ๆอะค่ะ เรา คลิกเดียวเราสามารถ deploy ได้ 7,000 เครื่อง อันนี้ก็เป็นจุดแข็งอีกอันหนึ่งเหมือนกันของเรา
คุณผู้ชมครับสิ่งที่อยู่ในมือผมตอนนี้นะครับคือเมนูที่ชื่อว่าโอริโอปั่นภูเขาไฟจากแบรนด์เต่าบินครับนี่คือหนึ่งในเมนูที่ขายดีมากที่สุดอย่างหนึ่งของเต่าบินนะครับเชื่อว่าคุณผู้ชมนั้นคงจะเคยได้ยินรู้จักเคยเป็นลูกค้าหรือแม้กระทั่งเป็นลูกค้าปัจจุบันของเต่าบิน คุณผู้ชมครับ On The Rise EP นี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนั้นไปรู้จักที่มาที่ไปของธุรกิจเต่าบินธุรกิจในปัจจุบันเป็นอย่างไรรวมถึงแผนการในอนาคตเป็นอย่างไรผ่านทาง2ผู้บริหารซึ่งต้องบอกว่าเป็น2ผู้บริหารเจเนอเรชันใหม่นะครับถ้าพร้อมแล้วไปติดตามกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ก็ตองวทันยานะคะเป็น
ครับ
CEO ของบริษัท ForthVending หรือว่าเต่าบินค่ะ
สวัสดีครับผมพัทธนันท์อมตานนท์ครับชื่อเล่นชื่อเติร์ดครับเป็น
สวัสดีครับ ครับ
CBDO ของบริษัท Forth Corporation ครับซึ่งเป็นบริษัทแม่ของเต่าบินอีกทีหนึ่ง
ครับ เต่าบินมาจากอะไรครับ
คำถามที่ถูกถามบ่อยมากค่ะ
ได้ใช่ครับ
ใช่
ความจริงแล้วมันเป็นชื่อที่เหมาะเจาะพอดีในการที่ว่าเอามาทำเป็น product ใหม่ของบริษัทแล้วกันนะคะ คือความจริงแล้วตองนึกมาได้แบบลอยๆ แต่บังเอิญมันตรงกับชื่อของ founder ของบริษัทเนอะ
ใช่คือชื่อคุณพ่อครับ
ชื่อคุณพ่อค่ะ
อ๋อโอเค คุณพ่อชื่อ
เต่า
เต่า
อ๋อโอเคครับ
ครับ
ค่ะก็เลยเลือกที่จะมาใช้แล้วก็หลักๆเลยคือมันเป็นชื่อที่มัน catchy ก็คือแบบทำไมเต่าบินหันขวับแล้วก็โลโก้ recognizable ก็คือว่าเห็นเป็นเต่าก็คือแบบจำได้เลยจำง่ายค่ะ
อือฮึ อื ม ก็รู้เลย
ก็เลยเป็นชื่อที่คิดว่าเหมาะเจาะในการเอามาทำเป็น ตู้ vending machine
เข้าใจว่าในอดีตที่ผ่านมาเคยทำงานเกี่ยวกับด้านเทคโนโลยีอะไรกันมาก่อน
ค่ะทั้งคู่เลยค่ะเติร์ดก็เช่นกันค่ะแต่ว่าของตองก็หลังจากเรียนจบก็ไปทำงานที่อเมริกามาสักพักหนึ่งค่ะ
อ้าว ครับ
ก็อยู่ทั้งบริษัทใหญ่Microsoft ค่ะแล้วก็เป็นสตาร์ทอัพเล็กๆก็คือเคยทำงานมาหมดแล้วแต่ว่าส่วนตัวของตองจะเป็นโฟกัสเรื่องของ
ครับ อือฮึ
UX designer ค่ะก็คือเรื่องของ
ครับ
software interface ที่แบบ user ใช้ทำยังไงให้ซอฟต์แวร์มันใช้ง่ายน่าใช้อะค่ะอันนี้ก็จะเป็น specialty ของตองละกัน
โอเคครับส่วนคุณเติร์ดก็
ครับผมก็ตอนเรียนจบมาก็กลับมาที่ไทยนี่แหละจะได้ทำ consulting อยู่สักประมาณ2ปีก่อนที่จะกลับมา
อือฮึ
ทำที่บริษัทเนี่ยครับ
เอาเฉพาะแค่แบรนด์ เต่าบินอย่างเดียวเนี่ย ปัจจุบันนี่คืออายุเท่าไหร่แล้ว
ความจริงน้องก็เกิดมาประมาณ4ปีกว่าแล้วแต่ว่าเพิ่งจะออกมาดูโลกจริงๆประมาณสัก3ปีแล้วกันค่ะ
อ๋อ3ปีนะครับก็คือเป็นช่วงโควิดพอดีนะครับ
ใช่ ค่ะหลังโควิดพอดีใช่ค่ะ
หลังจากโควิด
แต่ว่าก่อนหน้าที่จะเป็นเต่าบินเนี่ยเรามีธุรกิจลักษณะคล้ายๆกันมาก่อนไหม
ความจริงธุรกิจเรา30ปีแล้วเนอะ
ใช่แต่ถ้าคล้ายกับ เต่าบินจริงๆเนี่ยก่อนหน้าเต่าบินเราจะทำ ForthVending
ครับ
ซึ่งเป็น ตู้ขายน้ำพวกน้ำกระป๋องน้ำขวดนะครับ
โอเค
แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็จะมีบุญเติมที่เป็นธุรกิจที่เป็น B2C แล้วกัน
ครับ
เป็นธุรกิจที่ใหญ่หน่อยครับที่ของเรา
แต่ว่าก่อนบุญเติมเนี่ยก็คือตู้ขายน้ำหมายถึงตู้ที่ผมเราเห็นมาก็คือเป็นหนึ่งในธุรกิจหมายถึงว่าที่ตั้งตามห้างสรรพสินค้าตามโรงพยาบาลตามสถานที่ต่างๆ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ตอนนั้นเรามีน่าจะ 2-3,000 ตู้ได้ แต่ตอนนี้เราขายธุรกิจตรงนั้นออกไปแล้ว แล้วเราก็มามุ่งตรงเต่าบินแทนครับ
อือฮึ อ๋อนะฮะแต่ว่า เมื่อสักครู่นี้พูดถึงบุญเติมขึ้นมาเนี่ยบุญเติมก็ยังคง
ยัง operate อยู่ครับแสนกว่าตู้ใช่ครับ
เท่าไหร่นะฮะ
แสนกว่าตู้ครับ 130,000ตู้ครับประมาณ
แสนกว่า ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศครับ
ถ้ามีแสนกว่าตู้แสดงว่าผลตอบรับก็ ต้องดีมากๆเลย
ดีครับแต่เราก็มีการปรับเปลี่ยนธุรกิจตามความต้องการของตลาดไปเรื่อยๆเพราะว่า ตอนแรกเราก็เน้น Top up มือถือและแน่นอน
ครับ
ตลาดมันก็เปลี่ยนไปตอนนี้เราก็ไปMicro Lending แทนพวกเนี้ยครับธุรกิจใหม่ก็มาทดแทน
อืม กลับมาที่เต่าบินนะฮะ ที่บอกว่าถ้านับมาถึงปัจจุบันก็คือ3ปีเนาะ นะครับ3ปีตอนแรกก่อนที่เราจะ launch เต่าบินออกมาเนี่ยมันมีความกังวลหรือว่ารู้สึกว่าสิ่งที่มันท้าทายยังไงบ้างไหมครับเพราะว่า ส่วนตัวผมก็ไม่เคยมีประสบการณ์ที่เหมือนกับตู้เต่าบินมาก่อน
ความจริงแล้วเครื่อง vending machine ค่อนข้างใหม่สำหรับประเทศไทยค่ะ
ครับ
ก็ challenge หลักๆเลยตอนที่ก่อนที่จะ launch ธุรกิจออกมาค่ะก็คือว่า consumer จะ Accept เราหรือเปล่าจะกล้าใช้เราหรือเปล่าจะใช้เป็นหรือเปล่าแล้วก็จะเปิดรับเราหรือเปล่า อันเนี้ยค่ะก็เป็น challenge หลักๆแต่ว่าเราแบบไม่ได้อยู่ดีๆก็ปล่อยออกไปเป็นพันๆตู้แต่เราทดสอบค่อยๆเพิ่มค่อยๆโตก่อนแล้วอันเนี้ยค่ะทำให้เราสามารถค่อยๆ learning ได้ว่า consumer โอเคหรือเปล่ากับ product ของเราที่เราปล่อยเข้าไปในตลาดค่ะ
อืม
ก็จากที่ test ในไม่กี่ location ก่อนเนี่ยค่ะผลตอบรับค่อนข้างดีแล้วความจริงแล้วเนี่ย
ครับ
mindset ของผู้บริโภคเนี่ยค่ะก็เริ่มชินกับเทคโนโลยีมากขึ้นอยู่แล้วด้วยมันก็เลยทำให้แบบเหมือนเป็น direction ที่มันค่อนข้างดีสำหรับธุรกิจค่ะ
แรกเริ่มเลยเนี่ยคือผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในตู้ก็ไม่ได้มีความหลากหลายขนาดนี้ใช่ไหมครับคือเราก็ค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆจุดประสงค์ตอนแรกจริงๆเราจะขายอะไรเราจะขายกาแฟหรือว่า
กาแฟเนอะ
ใช่ครับจริงๆตอนแรกเนี่ยก็ มีไม่เยอะมีกาแฟมีพวกชาพวก ช็อกโกแลตเย็นพวกเนี้ยครับแล้วก็อาจจะมีพวกโซดามานิดๆหน่อยๆแล้วก็ พี่ตองเองแล้วก็ทีมในเต่าบินเนี่ยเขาก็เฮ้ยลอง experiment กับเมนูใหม่ๆใช่ไหมแล้วก็เพิ่มเมนูขึ้นมาเรื่อยๆเลย
อืม ค่ะ
แล้วเหมือนกับสิ่งที่เรา เห็นเนี่ยคือ
ครับ
มันไม่ได้มีเมนูไหนเมนูหนึ่งที่มันโดดเด่นจนเกินไปแล้วเมนูอื่นแบบ drop ไปเลยคือเราขายค่อนข้างเยอะทุกเมนูเลย
อืม
เพราะฉะนั้นมันตัดอะไรออกไปแทบไม่ได้เลย
โอเค
มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าเรามีเมนูค่อนข้าง
อืม
เยอะอย่างงี้ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
คือ mission ของบริษัทอะค่ะก็คือว่าอยากจะเป็นทุกๆวันของทุกคนคือแบบ everyday everywhere anywhere ค่ะก็คือแบบ
ครับ
convenient อร่อยทานได้ทุกวันก็คือทานได้ทุกวันนี้ก็คือเลือกใช้วัตถุดิบที่เป็นคุณภาพดีค่ะอย่างในตู้เงี้ยก็ไม่มีครีมเทียมนมก็เป็นนมที่มาจากนิวซีแลนด์แล้วก็เป็นนม
อืม ครับ
100%ค่ะแล้วก็อย่างโกโก้เงี้ยก็เป็นโกโก้ของเนเธอร์แลนด์กาแฟก็อาราบิก้าค่ะ
อือฮึ ครับคือวัตถุดิบที่ใช้นี่คือ ขายในราคา <chuckles> โทษนะครับ
ใช
ใช่ครับ
ทาน่โทษนะขายในราคานี้นี่กำไรใช่ไหม
ใช่
กำไร
คือเนื่องจากว่าเราเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยทำให้ต้นทุนการบริหารจัดการของเราค่อนข้างต่ำค่ะก็คือถ้าตองถามตองนะคะตองมั่นใจว่าถ้าเกิดว่าร้านข้างนอกเนี่ยใช้วัตถุดิบเกรดเนี้ยค่ะอย่างน้อยราคาต้องคูณ2คูณ3เท่าแน่นอนค่ะ
เออ ครับ ตอนแรกสุดเลยเราเล็งไว้ว่าลูกค้ากลุ่มเป้าหมายเนี่ยจะเป็น กลุ่มไหน
คือตอนแรกอะค่ะเราก็คิดว่าเราน่าจะโฟกัสกรุงเทพมากกว่าแล้วก็น่าจะพยายามขายเป็นพนักงานออฟฟิศหรือว่า
ครับ
บุคคลที่อยู่ในคอนโดหรือว่าคนที่คนกรุงเอางี้แล้วกันนะคะคนกรุงอย่างงี้นิดหนึ่งแต่ความจริงแล้วอะพอเริ่มทำเริ่มพัฒนาเพิ่มขึ้นอะเรามองเห็นว่าเนี่ยความจริงเราสามารถทำต้นทุนได้ต่ำนะ
ครับ
การที่เราเข้าไปโรงงานเนี่ยมันมีความเป็นไปได้เราสามารถทำราคาให้มันแบบอยู่ใน range ที่เขาแบบสามารถใช้จ่ายได้โดยที่ยังไม่ต้องคิดสักเท่าไหร่ก็เลยกลายเป็นว่าเนี่ยเรา
อืม
ต้องการเสิร์ฟ ทุกคนมากกว่าค่ะทุกรายได้ทุกอายุทุกคนค่ะ
อ๋อคือตอนนี้เอาพูดง่ายๆมันก็ mass ไปแล้วอะเนาะใช่ไหมครับ
ใช่
ก็คือกลายเป็นว่าจากเดิมที่ก็ตั้งใจว่าโอเคอาจจะเป็นกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่เป็นลูกค้าเราเป็นพิเศษแต่ว่าตอนนี้ก็
ใช่จริงๆสิ่งที่เราเห็นเนี่ยคือ แต่ละกลุ่มของลูกค้าชอบดื่มกันคนละแบบแต่ทุกคนเป็นลูกค้าเต่าบินหมด
ครับ อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นเด็กอายุต่ำกว่า15เนี่ยก็ชอบเมนู
ครับ
นมชมพูหรืออะไรก็ว่าไปผู้ใหญ่ก็อาจจะคนมีอายุก็อาจจะชอบอีกเมนูหนึ่ง
ครับ
ซึ่งทุกคนเนี่ยเป็นลูกค้าเราได้หมด Challenge เกี่ยวกับตู้ในตอนแรกๆเนี่ย อาจจะหนึ่งก็คือเรื่อง consumer ว่าเขาจะตอบรับกับเทคโนโลยีใหม่ยังไงอันนี้แน่นอนที่พูดถึงแล้วก็2ก็คือ เพราะมันเป็น development ใหม่มากๆของเรา มันมี เรียกว่า uncertainty แล้วก็ bug แบบปัญหา
อือฮึ
ยิบย่อยค่อนข้างเยอะ แต่มันเป็นสิ่งที่เราแก้ไขมาตลอดแล้วก็
ครับ
optimize จนตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างนิ่งมากๆแล้ว
ครับ
ปัญหา เราสิ่งที่เราพยายามจะทำก็คือถ้าสมมุติว่าคุณเป็น consumer คุณไปที่ตู้เราเจอปัญหาปัญหาหนึ่งคุณ report กลับมาเราแก้คุณจะไม่เจอปัญหานี้อีก
อื
แล้วก็ iterate อย่างนี้ไปเรื่อยๆจนมันเทคโนโลยีเริ่มนิ่งครับ
ม ครับ ก็คือว่าถ้าจะเจอปัญหาในการใช้เนี่ย
ครับตอนแรกที่เรา launch จะเยอะมาก
อือฮึ
มีแก้วแตกบ้างมี part หลุดบ้างมีนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย
ครับ
แก้วไม่ออกอะไรเงี้ยคือเวลาเราเจอปัญหาหนึ่ง feedback มาเราก็พยายามแก้มันให้มันไม่เกิดขึ้นอีก
ครับ
ในครั้งถัดไปครับจริงๆตอนที่เรา launch ตู้ออกไปเนี่ยเรา
ครับ
launch ถ้าเรารอให้ตู้มัน perfect แล้ว launch ออกไปเนี่ยเราคงอีก3ปีคงยังไม่ได้ออกตลาด
อือฮึ
แต่ สมัยใหม่เนี่ยวิธีการก็คือเขาต้องการ agile ก็คือเอาตู้ออกไปก่อน
ครับ
รับรู้ปัญหาแล้วค่อยเอากลับมาแก้
ตู้เต่าบินปัจจุบันนี้ในประเทศไทยนี่มีประมาณกี่แห่งได้ครับ
ประมาณ 7,000 กว่าค่ะ
7,000 กว่าทั่วประเทศ
ทั่วประเทศค่ะ
จากจุดเริ่มต้นคือไม่เท่าไหร่แล้วก็มา 3-4 ปีคือ
ค่ะ
7,000 กว่า เรามีข้อกำหนดไหมฮะว่าตู้หนึ่งจะสามารถแบบ อยู่ในที่ของมันได้นานขนาดไหนต้องมียอดขายยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็หลักๆประมาณเราเอมว่าอยากให้ได้ประมาณ30แก้วค่ะ
ต่อวัน
ต่อวันใช่
แต่ว่าเอาจริงๆแล้วหลายจุดที่ไปตั้งเนี่ยมันก็ขายได้เกินมากกว่านั้นไปเยอะนะ
ค่ะ
ตู้ที่ขายดีสุดๆประมาณกี่แก้ว
เคยขายได้400แก้วต่อวันค่ะ100
400 แก้วต่อวัน
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นจุดที่แบบเป็นสถานที่เป็น
เป็นโรงงานกะ24ชั่วโมงค่ะ
ออฟฟิศ โอเค
<chuckles> วันละ
เขาก็กินของเราทุกวัน
ใช่ 24 ชั่วโมง
ใช่ค่ะ 24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมงแต่ว่าเอาพูดจริงๆว่าราคาเนี่ยคือ affordable นะคือมัน
ใช่
ค่ะ
สามารถเข้าถึงได้จริงๆตอนแรกพอตู้เราเป็นที่รู้จักเนี่ย มีเสียงสะท้อนมาจากผู้ประกอบการที่เขาทำพวกร้านกาแฟสดอะไรอย่างนี้บ้างไหมครับโอ้โฮตั้งแต่เต่าบินมาตั้งใกล้ๆแบบ ยอดขายเขาแบบตกลงหรือว่าแบบมีคู่แข่งที่แบบว่าเนี่ยราคาก็ถูกกว่า มีบ้างไหมเสียงสะท้อนที่ได้ยินมาถึงทางทั้งสองท่าน
ก็พอมีบ้างค่ะแต่ความจริงแล้วส่วนใหญ่ location ที่เราจะไปตั้งอะค่ะจะไม่ค่อยไปตั้งใกล้ร้านเขาสักเท่าไหร่เพราะว่าสิ่งที่เราขายค่ะคือ
ครับ
convenience
อือฮึ
คือความสะดวกสบาย
ครับ
คือเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ที่ที่เราเลือกที่จะไปตั้งเนี่ยค่ะจะเป็นที่ที่แบบร้านเขาไปตั้งไม่ได้มันไม่มีที่ให้เขาตั้งหรือว่ามันไม่เปิด24ชั่วโมง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยว่าคิดว่าส่วนใหญ่แล้วแทนที่ว่าเราจะไปแย่งลูกค้าเขามันจะเป็นแนวว่าคนละ market segment มากกว่าคนละลูกค้าคนละประเภทคนละเวลาเอาอย่างนี้แล้วกันค่ะ
อือฮึ
คนละเวลากัน
แล้ว
คนละพื้นที่
อ๋อ
จริงๆก็เคยมีไปสอบถามแบบร้านกาแฟใกล้ๆอันนี้ในโซนโซนหนึ่งเหมือนกัน
ครับ เขารู้ไหมว่าคุณเติร์ดมาจากเต่าบิน
อ่าไม่รู้ครับไม่รู้แต่เขาก็ถามเขาเขาก็บอกว่า
<laughs> โอเค
มันคนละกลุ่มจริงๆเพราะลูกค้าเขาเนี่ยไม่ได้ลดลง
อือฮึ
แต่ลูกค้าเขาเนี่ยมาซื้อแล้วมานั่งทานอาจจะมานั่งทำงานมาอะไรก็ตามซึ่งตู้เราเนี่ยทำอย่างนั้นไม่ได้อยู่แล้วเราไม่ได้มี
อา
seating area ไม่ได้มีอะไรให้
ครับ
ของเราเนี่ยคนที่มาคือ grab and go อยากซื้ออะไรง่ายๆถูกๆแล้วไปเลยอะไรประมาณเนี้ยครับมันก็เลยไม่ได้
อือฮึ
cannibalize กันขนาดนั้น
ครับครับ
ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตองรู้สึกว่าแบบของเราคือแก้กระหายอย่างแท้จริง <laughs> นึกออกไหมคะแต่ว่าถ้าเป็นแนวคาเฟ่อย่างเงี้ยค่ะเขาจะเป็นแนวแบบ
อะฮะ
กินเพื่อแบบยังไงดีอะ
อรรถรสนิดนึง
อรรถรสใช่เพื่อความสุขที่มันเพิ่มเติมแบบแก้วมันต้องสวยมันต้องมีแบบมะนาวแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึๆ
แล้วก็มี
มันคน
human touch อะไรเข้ามา
ใช่
อ๋อ
มันเรียกว่าน่าจะเรียกว่าคนละอย่างกันเลยมากกว่าค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเราไม่ได้มีแค่ตู้อย่างเดียวแล้วใช่ไหมเรามีลักษณะคือเป็นคาเฟด้วย
มีค่ะก็อันนี้ก็คือกำลังพัฒนาอยู่เช่นกันความจริง Product ใน Pipeline มีหลายอย่างมากเลยค่ะ
ครับ
สิ่งที่เราอยากจะลองพัฒนาไปเพิ่มเติมเนี่ยค่ะก็คือว่าอยากไปทางด้าน B2B ด้วยก็คือว่าอย่างเทคโนโลยีในเต่าบินเนี่ยค่ะมีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยแต่ว่า
ครับ
มันอาจจะสามารถไปเสิร์ฟธุรกิจคาเฟ่ได้เช่นกันคาเฟ่อาจจะเราอาจจะกลายมาเป็นลูกค้าของเราอาจจะเป็นคาเฟ่ในการแบบสร้างเครื่องจักรขึ้นมาเพื่อจำสูตรเป็นร้อยๆอะค่ะให้บาริสต้าอัปเดตสูตรได้เร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะอันนี้ค่ะเป็น product ใหม่ที่กำลังพัฒนาอยู่จุดแข็งของเรามากๆเลยอะค่ะก็คือเรื่องของ R&D เนอะ Research and Development คือความจริงแล้ว consumer เนี่ยค่ะเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างใหม่สำหรับธุรกิจเราแล้วก็เราไม่ได้เชี่ยวชาญขนาดนั้น
อือฮึ
แต่สิ่งที่เรามั่นใจมากๆเลยคือเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีออกมาเนี่ยเพื่อให้เอามาเสิร์ฟ คนที่แบบมี pain point ต่างๆได้เราก็เลยคิดว่าอาจจะเป็น direction ที่เราอยากจะ move on ไปด้วยมากกว่าค่ะคือเป็นแพลตฟอร์มให้ธุรกิจอื่นๆนะคะ
มีคนเคยพยายามจะมาแข่งกับเราไหมในช่วง 4ปีที่3-4ปีที่ผ่านมา
จริง จริงๆแน่นอนครับก็ ตลาดเนี่ยมัน ตลาดที่ healthy เนาะเป็นตลาดที่มี competition
ครับ
เพราะมันผลักดันให้ทุกคนพัฒนาตัวเองขึ้นไปและมีการแข่งขันทำให้ผู้บริโภคได้สิ่งที่ดีที่สุดในราคาที่ดีที่สุด
เกิดการแข่งขันอา ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นอยู่แล้ว ซึ่งถามว่ามีไหมคือมันค่อนข้างยากเพราะว่าตู้เราเนี่ย มีการ research และ develop ขึ้นมาค่อนข้าง ยาวนานแล้วก็มี patent ข้างในเนี่ย
ครับ
แบบเกิน30ใบ
อือฮึ
แต่ถามว่ามีไหมในที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคนพัฒนาอยู่เรารู้ว่ามีคู่แข่งที่พัฒนาตู้เนี่ยอยู่แล้วก็อาจจะยังไม่ได้ launch ออกมาใน market ซะทีเดียวแต่ก็อาจจะเห็นได้ในเร็วๆนี้ก็เป็นไปได้
อืม อ๋อแต่เรารู้สึกได้ <laughs>
จริงๆก็เขาก็เหมือนกับ เคยมีออก press conference ออกงานว่าเนี่ยครับว่า
อ้อ
มีจุดมุ่งหมายที่จะออกมาแข่งขันกับเต่าบิน ซึ่งอันนี้เราก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องที่แย่เพราะเราก็อาจจะแบบมันก็เป็นตลาดที่
ครับ
healthy ขึ้น
ในต่างประเทศเราเริ่มมีไปยัง
มีแล้วครับ กี่ประเทศนะ
มีไปสิงคโปร์ค่ะแล้วก็มีมาเลเซีย
ครับ อือฮึ
มีออสเตรเลียแล้วก็ตอนนี้กำลังไปที่ฮ่องกง แล้วก็ดูไบค่ะ
โอ้ ไปแบบหลากหลายภูมิภาคมากเลยเนาะ
ใช่ครับ
คือไปไม่ใช่แค่ในทวีปเอเชียอย่างเดียวไปตะวันออกกลางก็คือไปเอเชียโซนตะวันออกกลางแล้วก็ยังไปออสเตรเลียอีก
ครับ ออสเตรเลียมีสัก200ถึง300ตู้
อืมใช่ยังไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าการตอบรับค่อนข้างดี
ตอนนี้ครับ ยังไม่เยอะเท่าไหร่ ครับ
ค่ะ
แบรนด์ที่เราใช้คำว่าเต่าบิน
ไม่ค่ะความจริงแล้วอันนี้เราให้อิสระกับ partner นิดนึงค่ะเพราะว่าความจริง partner ที่เอาเราไปจะเป็นการซื้อตู้แล้วก็แบ่งกำไรค่ะ
อ๋อ
ก็คือเขาลงทุนกับเราเพราะฉะนั้นมันจะมี freedom นิดนึงอย่างที่ออสเตรเลียกับที่มาเลเซีย
ครับ
แล้วก็ที่ฮ่องกงเนี่ยค่ะก็จะยังคงแบรนด์เต่าบินหรือ Flying Turtle ค่ะ
อือฮึ
มันจะมี2ชื่อให้เลือกค่ะแต่ว่าถ้าเป็นที่
โอเค
สิงคโปร์กับที่ดูไบเนี่ยค่ะก็จะไปกับ partner อีกท่านหนึ่งที่ใหญ่หน่อยเขาก็จะเปลี่ยน rebrand แล้วชื่อเป็นชื่อ What the Cup ค่ะ
อ๋ อ
What the Cup แต่ว่าก็ยังมีโลโก้เต่าบินอยู่
อยู่ยังไงเต่าตัวนี้ก็ยังต้องอยู่เพื่อสร้างความรับรู้
ใช่ ใช่ยังอยู่บนตู้เช่นกันใช่ค่ะ
ให้กับ แล้วเรามีเหตุผลในการเลือกประเทศหรือว่าเนี่ยประเทศปลายทางที่เราจะไปยังไงบ้างไหม
จริงๆตอนนี้เนี่ย สิ่งที่เราเห็นและค่อนข้างเป็นเทรนด์ที่มีนัยสำคัญคือประเทศที่มี GDP ที่สูงหน่อย
อา
สูงกว่าประเทศไทยแล้วกัน
ครับผม
อย่างเช่นสิงคโปร์ดูไบหรือออสเตรเลียเนี่ยมัน
ออสเตรเลีย
ticket size หรือว่าราคาต่อแก้วเนี่ยมันสูงขึ้นกว่าเรามาก
อือฮึ
แต่ cost ในการ operate เนี่ยอาจจะเรื่องคนอาจจะสูงขึ้นหน่อยแต่วัตถุดิบเนี่ยไม่ได้ต่างกันเยอะซะทีเดียว ทำให้ margin ต่อแก้วเนี่ยค่อนข้างสูง
ครับ
ทำให้ผลประกอบการออกมาแล้วเนี่ยต่อตู้เนี่ยค่อนข้างดี
อา
อันนี้เลยเป็นเทรนด์ที่เราเลือกประเทศที่อาจจะมี GDP ที่สูง ก่อน
ประชากรมีกำลังซื้อ
ครับ
มากกว่า
ใช่ๆอย่างเรา compare สิงคโปร์เนี่ยค่อนข้างกำไรค่อนข้างดีเลย
ครับ
เรายังไม่ได้ไปอินโดเรามองว่าถ้าเราไปอินโดเนี่ยราคาต่อแก้วเนี่ยอาจจะต่ำกว่าไทยอีก
อือฮึ
เพราะว่าตอนนี้ตลาดคาเฟ่เขาค่อนข้างเขา competitive
ครับ
อย่างกาแฟอเมริกาโน่เราที่เราขายอยู่30บาท ที่ไทยไปอินโดอาจจะเหลือ25
อืม
หรือ 20มันทำให้ต้นทุนไม่ได้ลดลงแต่ revenue ลดลงก็อาจจะยากหน่อยเราก็เลย shift ไปอีก direction หนึ่งก่อน
จะไปไกลถึงแบบไปทางตะวันตกอย่างยุโรปหรือสหรัฐอเมริกาอย่างนี้เลยไหมครับ
ไปแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
อ๋อเรามี plan ที่จะไปอยู่แล้ว
มีแผนใช่ค่ะแต่ว่าอาจจะใช้เวลานิดนึง
ครับ
ค่ะ
มันมีอุปสรรคอะไรบ้างไหมในการไปแบบที่มัน ไกลกว่าภูมิภาคนี้อะไรอย่างงี้
หา partner ที่เหมาะสมค่ะ
อืม
เป็นเรื่องที่ ค่อนข้าง challenge นิดนึง
ครับ แล้วถ้าฟังอย่างนี้ก็เหมือนกับแบบเราไม่มีทางที่จะถูก disrupt โดยเทคโนโลยีหรือ AI อะไรต่างๆแบบได้เลยอย่างเงี้ยอันนี้ผมเข้าใจถูกไหมเป็นเรื่องจริงไหม
ก็ความจริงแล้ว ถ้าพูดถึงเทคโนโลยีอะค่ะ
ครับ
มัน disrupt ตัวเองเนอะทุกรอบหลายรอบแล้วอย่างเช่นบริษัทเราเนี่ยค่ะก็โดน
อืม
disrupt มา 3-4 รอบแล้วเนอะตั้งแต่สมัยรุ่นที่หนึ่งเลย
ใช่ใช่
ก็คือไอ้คำว่า disrupt มา3-4รอบหมายถึงว่าตั้งแต่สมัยธุรกิจรุ่น generation แรกคุณพ่อ
ใช่ตั้งแต่ product แรกเลยอย่างเราทำตู้ PABX เป็นจุดเริ่มต้นของบริษัท FORTH นะคือตู้สาขาโทรศัพท์ที่แบบว่าโทรเข้ามาแล้วโอนสายให้ผ่านระบบเนี่ย คืออันนี้เนี่ยตอนนี้ก็ไม่มีคนใช้ละตอนนี้ทุกคนก็ไปใช้
อา
LINE โทรหากันละ
อาโอ้โฮนั่นนานมากใช่ไหมครับเรา3คนน่าจะเกิดไม่ทันอะนะ
ใช่ ใช่ๆอันนั้นก็โดน disrupt ไป
<laughs> ครับ
ส่วนตู้บุญเติมออกมาก็ถามว่าตอนตู้บุญเติมเนี่ย disrupt คนอื่น เพราะแต่ก่อนเขาอาจจะมีบัตรขูดเติมเงินผ่านช่องทางนู้นช่องทางนี้ตอนแล้วมาเป็นตู้บุญเติมก็ไปแย่งเขามาหมด
ครับ
แล้วตอนนี้บุญเติมก็โดน disrupt เพราะตอนนี้ทุกคนเติมเงินผ่าน
อือฮึ
Internet Banking
แอ ป banking หรืออะไรหมดละ
อา ครับ
ก็มันก็ disrupt ไปเรื่อยๆอันนี้มันสิ่งที่เราเห็นตลอดเวลา ซึ่งถ้าเราไม่เปลี่ยนตัวเองเนี่ยมันก็ จะโดน disrupt ไปเรื่อยๆมันเป็นสิ่งที่เราทำตลอดเวลาอยู่แล้ว
ครับ
ใช่อย่างเต่าบินเนี่ยค่ะก็เป็นอีกหนึ่ง
ครับ
ความพยายามในการเอาตัวเองเข้ามาในยุค AI ยุค Automation ละกันค่ะ
ครับ
ก็ คำว่าโดน disrupt เนี่ยค่ะคือถ้าเกิดว่าอยู่ในเทคโนโลยีเนี่ยค่ะคือนิ่งนอนใจไม่ได้ไหวแบบเป็นไปไม่ได้เลยค่ะคือการหยุดไม่หยุดพัฒนาเนี่ยค่ะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆแล้วก็ต้องเข้าใจว่าตอนนี้ยุคแต่ละยุคมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างค่ะ
อือฮึ อ๋อแม้กระทั่งตู้เต่าบินก็ตามก็ต้อง
ใช่พัฒนาเรื่อยๆค่ะยัง
คิดว่ามันจะมีอะไรมา มาทำให้เราถูก disrupt ได้ไหมครับ
คือความจริงแล้ว convenience เนี่ยค่ะมันเป็น key สำคัญเลยของยุคปัจจุบันค่ะเหมือน
ครับ
consumer ค่อนข้างให้ความสำคัญกับเวลาของตัวเองเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะคือแม้ว่าตู้เต่าบินเนี่ยจะใช้เวลาไม่กี่วินาทีในการทำเครื่องดื่มแต่ละแก้วเนี่ยค่ะบางทีมันยังไม่เร็วเพียงพอ
อา
เพราะอย่างถ้าดูอย่างตลาดต่างประเทศเนี้ยค่ะเขาจะมีการสั่งผ่านแอปแล้วก็มารับตอนนั้นแล้วไปเลยอันนี้คือเรียกว่าไม่มี waiting time เลยไม่มีแม้กระทั่งแบบ1นาทีที่มารอหน้าตู้อย่างเงี้ยค่ะคือ grab and go อย่างแท้จริง
ครับ
อันนี้ค่ะอันก็ถ้าดูเทรนด์ของต่างประเทศอย่างประเทศใหญ่ในเอเชียจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นเทรนด์นั้น ก็อันนี้ค่ะมันก็จะเป็น challenge นิดนึงว่าเราจะทำยังไงในการ catch trend นั้นได้เช่นกันค่ะ
คือในตัวของ Product เองเนี่ย มันไม่ถูก disrupt หรอก เพราะว่า โอเคเรามาถูกทาง Food and Beverage เนี่ยคืออีก100 ปีคนก็ยังต้องกิน อาจจะสิ่งที่กินอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ก็ยังต้องกิน แต่ผมว่าสิ่งที่อาจจะโดน disrupt เนี่ยคือ method การให้บริการการเสิร์ฟอาจจะโอเคมี อะไรมาใหม่ที่ทำได้เร็วกว่าเรา อร่อยกว่าเรา ถูกกว่าเรา
อ่าใช่
อันเนี้ย คือจุดที่เราอาจจะโดน disrupt ได้
ครับ
ซึ่งถามว่าเราก็ต้องพัฒนาไปทางเส้นทางนั้น ถ้าจะไม่อยากโดน disrupt ก็ต้อง disrupt ตัวเอง
ครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นอีก ความพยายามหนึ่งที่เราพยายามลองมองหาดูว่า B2B อย่างเงี้ยต่างประเทศเขาทำยังไงเราจะพัฒนาได้ดีกว่าเขาหรือเปล่า
อือฮึ
และ achievement ที่เขาทำในต่างประเทศอะไรคือเครื่องตัว enable เขาให้เขาสามารถทำได้อย่างนั้นนะคะก็เรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยมีส่วนช่วยเยอะมากกับเรื่องของซอฟต์แวร์ที่มีส่วนช่วยเยอะมาก กับอีกเรื่องนึงของเรื่องของ consumer เนี่ยค่ะที่เบื่อง่ายเอางี้ละกันคือเมนูเนี่ยแบบ ต้องออกใหม่แบบเดือนละครั้งสองครั้งสามครั้งอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแบบเป็นไปไม่ได้เลยถ้าอยู่มีบาริสต้าแล้วมีสาขาเยอะๆเงี้ยแล้วต้องมานั่ง
อืม
train เงี้ยแบบเป็นไปไม่ได้สิ่งที่เขาเอาเข้ามาช่วยเยอะมากก็คือเรื่องของเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เป็นอีกจุดแข็งหนึ่งของเต่าบินที่ว่าเวลาเราอยากอัปเดต เมนูใหม่ๆอะค่ะเรา คลิกเดียวเราสามารถ deploy ได้ 7,000 เครื่องอันนี้ก็เป็นจุดแข็งอีกอันหนึ่งเหมือนกันของเรา
ในปี 2025 นี้เนี่ยเรา เทรนด์ของ Automation อะไรอย่างเงี้ยเรามันเป็นยังไงบ้างครับช่วยแชร์ให้ฟังหน่อยได้ไหม
Automation เนี่ยผมว่ายังไงก็ต้อง เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆในชีวิตของเรา
ครับ
ซึ่งเราเป็นสิ่งที่เราเห็นมากขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้ว
ครับ
หลายๆอย่างที่เราทำคนน้อยลง Automation มากขึ้น
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นการ process การทำงานของเราเองอย่าง AI ChatGPT
ครับ
เองอะไรเอยเนี่ย OpenAI ก็เข้ามาในการทำงานค่อนข้างเยอะ ในตัวการ develop ตู้เต่าบินเองเนี่ยเราก็ใช้ AI มาช่วย develop ค่อนข้างเยอะ ครับการทำ test bench การทำอะไรการเขียนโค้ดเนี่ย ตอนนี้เราก็เห็น AI เข้ามาช่วยค่อนข้างเยอะแล้ว ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่จะมีมากขึ้นเรื่อยๆในทุกปีอยู่แล้ว
อืม ทุกปีอยู่แล้วเนาะ
แล้วก็ส่วนตัว Automation ในการ Service ในการให้บริการเนี่ย ผมว่าก็แน่นอนตู้เต่าบินหรือคาเฟ่ของเราเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในสิ่งที่ช่วย automate ชีวิตของคน
แต่ว่าที่จริงเต่าบินเนี่ยก็ไม่ได้เป็นลักษณะที่เป็นอยู่ในปัจจุบันอย่างเดียวใช่ไหมฮะเราเริ่มที่จะแบบทำเป็นคาเฟ่
ค่ะก็
ให้คนมานั่งใน
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เราทำ prototype ขึ้นมานะคะ ก็คือว่าลองทำตัวเต่าบินเนี่ยค่ะ แต่ว่า go beyond ก็คือว่า อาจจะมีที่นั่งให้แล้วก็เสิร์ฟอะไรที่มันมากกว่าแค่น้ำเฉยๆค่ะ
ครับ
ก็จะมีแบบไอศครีม soft serve แล้วก็มีไข่มุกด้วยอันเนี้ยค่ะก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เรากำลังพยายามพัฒนาอยู่ค่ะ
ครับ อือฮึ อ๋อเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ก็จะเห็นคาเฟ่ภายใต้แบรนด์เต่าบินมากขึ้น
ครับ ถ้าเป็น automation ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเราเนี่ย ตอนนี้เราเห็น beverage อาจจะขยายไปเรื่องขนมเรื่องอาหาร
ครับ
อันนี้ก็จะอาจจะเป็นเทรนด์ที่เห็นในอนาคตว่าทั้งมื้อเลยเนี่ย
อา
ไม่ต้อง interact กับคนเลย ไปที่ตู้ซื้อก๋วยเตี๋ยว
ครับ
ซื้อน้ำโซดา อาจจะเป๊ปซี่อะไรก็ว่าไปกินด้วยกันเสร็จปุ๊บซื้อไอติมมากินต่อ
อือฮึ
โดยไม่ต้องมีพ่อครัวแม่ครัวหรือเด็กเสิร์ฟหรืออะไรเลยเป็น automate หมดเลย
ในอนาคตถ้าเกิดว่ากฎหมายสามารถให้ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้เนี่ยตู้เต่าบินจะไปถึงจุดนั้นไหม
จริงๆเป็นจุดที่เรายังไม่เคย plan ยังไม่เคยพูดถึงนะเพราะกฎหมายก็ยังไม่
ยังไม่ได้เอื้อให้ทำ
รองรับยังไม่ได้เอื้อให้ทำคราวนี้
ครับ
แต่สิ่งที่เราเคยทำเนี่ยก็คือในงานปีใหม่ของบริษัทเนี่ย
ครับ
ก็เอามา experiment อาจจะเอาถังเบียร์มาต่อกับระบบ dispense ของเรา
โอเค
ซึ่งสิ่งที่เราค้นพบเนี่ยคือตู้เราจ่าย draft beer ออกมาได้ดีมากก็เลยเป็น point ที่เราค่อนข้างตื่นเต้นว่าเอ้ยมันทำได้นะ
อ๋อ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือก็เคยเอามาทำค็อกเทลซึ่งค็อกเทลเนี่ยก็เวลาส่วนผสมลงมามันก็จะเป๊ะทุกแก้วอย่างที่ตู้เราทำก็อาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราอาจจะสนใจที่จะทำในอนาคตถ้าสมมุติว่ามันถูกกฎหมายครับ
อือฮึ อืมแต่ปัจจุบันก็ยัง
ยังทำไม่ได้ครับยังไม่ได้
ไม่ได้ มีความเสี่ยง
ใช่
อย่างสถานที่เราคุยกันอยู่ตอนนี้เนี่ยผมสังเกตเห็นว่าข้างหน้ามันมีตัวของ EV Charger อยู่ซึ่งก็มีคนมา ชาร์จด้วย
ครับ
อันนี้คือเป็นหนึ่งในธุรกิจของเราใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็น EV Charger เนี่ยจริงๆ R&D ของเราเนี่ยพัฒนามานานละ
อือฮึ
เกิน 5 ปีแล้วที่เราพัฒนา
ครับ
Product ออกมาตอนนั้นเราเหมือนกับมองเทรนด์ในอนาคตว่า รถ EV มาแน่นอนในประเทศไทยซึ่งเป็นความจริงเพราะว่าตอนนี้ก็มาละหลายแสนคันละในประเทศไทย
อืม
ส่วนตัว EV Charger เนี่ย เรา Approach ของเรา กับตลาดเนี่ยค่อนข้างไม่เหมือนกับแบรนด์อื่นๆหรือแบรนด์ใหญ่ๆ เราต้องการเป็นจุดที่ใช้งานง่ายที่สุด
ครับ
เข้าไปไม่ต้องมีแอปไม่ต้องผูกบัตร ไม่ต้องมีอะไรเลย
อะไรเลย
เข้ามาสแกน QR code ใส่เบอร์โทรเสียบปุ๊บชาร์จได้เลย
ครับ
คือเราต้องการ motto ของเราคือ ชาร์จรถเนี่ยมันควรจะง่ายเท่าซื้อกาแฟตู้เต่าบิน
อ้าว <chuckles> โอเค
คือนั่นคือสิ่งที่เรามองซึ่งอาจจะ approach ไม่เหมือน แบรนด์อื่นๆแต่ก็ ขยายอาจจะไม่ได้ aggressive เท่าไหร่อาจจะค่อยๆเป็นค่อยไปเพราะเรามองว่า มันเป็นธุรกิจที่ ถ้า aggressive เกินไปเนี่ยโอเคมันเจ็บตัวกันหลายแบรนด์ละก็เลยไม่ได้อยาก aggressive
ครับ
ขนาดนั้นครับ
เป้าหมายสูงสุดจริงๆเรามองแบรนด์เต่าบินไปจนถึงจุดไหน
คือมันมองได้สองมุมแล้วกันนะคะภายในประเทศแล้วก็ต่างประเทศคือในประเทศเนี่ยค่ะอย่างหนึ่งเลยที่อยากจะเป็นคือตองมองเต่าบินเป็นเหมือนคุณแม่มาตลอดคือหมายถึงว่าแบบถ้าเกิดว่าให้มองเต่าบินเป็นบุคคลไหนในครอบครัวเนี่ยค่ะตองอยากให้เขาเป็นแม่
ครับ ครับ
ก็คือไม่ว่าจะป่วยหรือว่าจะหิวหรือว่าจะ อยากกินขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้แบบคิดถึงเต่าบินเป็นตู้แรกเงี้ยค่ะยังป่วยอาจจะมีแบบขิงมะนาวร้อน
อือฮึ
ถ้าเกิดว่าหิวน้ำอยากได้อะไรเย็นก็อาจจะมีแบบโซดาแบบเลมอนโซดาอะไรเย็นๆหรือว่ากาแฟตอนเช้าก่อนออกจากบ้าน
ครับ
คือแม่พร้อมเสิร์ฟให้หมดเนี่ยค่ะก็คือว่าอยากให้ทุกคนมองเห็นว่าเต่าบินเป็นแบบ household brand เป็น everyday
อือฮึ
anytime ทุกเวลาเช้ากลางวันเย็นเต่าบินได้หมด
ครับ
เนี่ยค่ะอยากให้แบรนด์เราไปถึงขั้นนั้นได้ ค่ะว่าทุกคนแบบรู้จักเราแน่นอนแล้วก็นึกถึงตอนที่หิว
ให้มีความเป็นแม่
ค่ะ
<chuckles> แล้วในระดับต่างประเทศก็
ก็อยากจะขยายทั่วโลกค่ะความจริง
อยากจะขยายให้ธุรกิจนี้อยากให้ไปที่ประเทศไหนก็ตามในโลกนี้อาจจะไม่ทุกประเทศนะแต่หมายถึงว่าแทบทุกประเทศในโลกเนี่ย
ใช่ค่ะอยาก
อยากเห็นตู้ของเรา
ใช่ค่ะ
ก็วันนี้ขอขอบพระคุณทั้งคุณตองแล้วก็คุณเติร์ดมากๆนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์ทั้งเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจเต่าบินแล้วก็ธุรกิจอื่นๆที่ทั้งสองท่านนั้นรับผิดชอบอยู่นะครับขอบคุณมากๆที่มาแชร์เรื่องราวเหล่านี้ให้กับทางผู้ชมของทาง Thairath Money ได้ติดตามนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ